สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มา มากินตำกุ้งสดนำกันเด้อพี่น้อง โอ้ย ตาแซ่บครับ กินข้าวนำกัน เอ้ย บ่แม่น กินไอ้ตำบักหุ่ง หว่างแลงกินต้มมาม่าบ่อิ่มครับพี่น้อง ใส่ตำบักหุ่งต่อตั๊วบาดนี้ มา พี่น้องมา ลืม ชิมเบิ่งก่อน คำหนึ่ง บะ ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้อง แซ่บพี่น้องมั้ง กุ้งสด สลัดกรอบ ข้าวบ่ลงกินดอก กินตำกุ้งสดนัวๆ พี่น้อง จิ้มน้ำนัวจักหน่อย แซ่บพี่น้อง ตำใส่บักกอกพร้อม ป๊าด บางวันอาทิตย์ตำแล้วเนี่ย มื้อนี้เบิ้ลอีก บักกอง บักกอเหลือ ปูดองก็มี เผ็ดๆ นัวๆ พี่น้องเอ้ย ฝากพี่ตอนน้อง กุ้งสดยั่วๆ พี่น้อง ผักชีใบเลื่อย โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ขนาดเบิ้ลนี่เนี่ย ตำไปแล้ววันอาทิตย์ วันอาทิตย์ ปัดโธ่ ลงปลาแล้วพี่น้อง มันแซ่บหลาย มันได้แนวแต้มบ่ เอา คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง คลิปนี้ยาวเกินไปเนาะ ฝากพี่ต้อนน้อง แซ่บดูดนิ้ว บอกเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมเลยครับเด้อพี่น้อง เข้ามาให้กำลังใจกัน ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้หนุ่มบอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ